สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะ งานแต่งงานก็เริ่มกลับมาจัดกันอีกครั้งแล้วนะคะ แล้วก็มีหลากหลายคำถามมากว่า เอ๊ะ นาฬิกาสำหรับเจ้าบ่าวเนี่ยจะใส่อะไรดี วันนี้ มายและ Auction House ก็ได้เลือกนาฬิกาสำหรับเจ้าบ่าวในหลากหลาย range ราคามาเลย จะมีเรือนไหนกันบ้างก็มาดูกันเลยค่ะ ก่อนจะมาเริ่มที่เรือนแรกนะคะ ขอเล่าถึงเกณฑ์การเลือกนาฬิกากันก่อน ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยค่ะที่เลือกมาจะเป็นนาฬิกาที่เสริมลุคเจ้าบ่าวนะ ไม่ได้แย่งซีนเจ้าบ่าว เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือจะเป็นในลักษณะของ dress watch ที่มีความบางแล้วก็มาพร้อมกับสายหนัง ทำให้ดูแบบเนี้ยบแล้วก็ match กับลุคของเจ้าบ่าวที่ปกติจะใส่สูทกันนะ อย่างที่สองค่ะก็จะมีความแบบ complication ที่ไม่ได้ complicate จนเกินไป ทำให้หน้าปัดเนี่ยดู clean เหมาะกับลุคเนี้ยบๆ แล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะของนาฬิกาที่เราเลือกมาแบบในหลากหลายแบบหลากหลายสี เพื่อให้มัน match ได้กับหลากหลายลุคของเจ้าบ่าวที่ต้องการจะ match นะ ถ้าสำหรับคนที่ยังมีคำถามว่าเฮ้ยเราควรจะ match ยังไงดี มี tips ง่ายๆค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ leather to leather หมายความว่าสีหนังเนี่ยของทั้งสายนาฬิกา เข็มขัด แล้วก็รองเท้าเนี่ยเป็นสีเดียวกัน ก็จะทำให้ match ดูแบบลงตัว แล้วก็อย่างที่สองก็คือ metal to metal หมายความว่าแบบสีเคสของตัวนาฬิกา หรือว่าสีแบบหัวเข็มขัดเนี่ยเป็นสีเดียวกัน หรือว่าสีของ cufflink เองด้วยเนาะ ก็คือจะเป็นสีเงินหรือจะเป็นสีทองเนี่ยก็ควรจะไปในทิศทางโทนเดียวกัน แบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ match ได้อย่างลงตัวมากกว่า ไม่รอช้าค่ะ เรามาเริ่มที่ราคาในช่วงต่ำกว่าแสนกันก่อนกับแบรนด์ seiko ค่ะ สำหรับแบรนด์ seiko นะคะ คอลเลกชันที่เราเลือกมาในวันนี้ก็คือ seiko presage seiko presage เนี่ย หลายคนก็จะทราบอยู่แล้วนะว่าเป็นคอลเลกชันตัว dress watch ของ seiko แล้วก็มีประวัติศาสตร์มายาวนานเลย โดยคอลเลกชันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะได้ยินความโดดเด่นในส่วนของหน้าปัด และรุ่นที่เราเลือกมาในวันนี้เนี่ยก็ไม่ต่างกันค่ะมีความโดดเด่นยังไงก็คือรุ่นนี้นะคะมีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วเขาก็ได้นำมรดกทางวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเนี่ยมาผสานเป็นเรื่องราวของในหน้าปัดอันนี้ด้วย ซึ่งหน้าปัดนี้นะคะเขาทำมาจากกระเบื้องเคลือบ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วกระเบื้องเคลือบเนี่ยมันมีความพิเศษยังไง เพราะว่ากระเบื้องเคลือบอันนี้นะคะมันมาจากเมืองที่ชื่อว่าอาริตะ แล้วก็ถ้าใครอยู่ในวงการกระเบื้องเนี่ยก็จะค่อนข้างคุ้นเคยคุ้นหูอยู่แล้วแหละว่าเฮ้ยถ้าเป็นกระเบื้องเคลือบจากอาริตะเนี่ยจะเป็นกระเบื้องเคลือบที่เหมือนแบบเป็นงานฝีมือเลยก็ว่าได้เพราะเขาใช้ความแบบพิถีพิถันในการทำค่อนข้างสูงเลย แล้วก็ถือว่าเป็นของที่แบบมีมูลค่าแบบ high-end เลยเพราะเขามีประวัติมายาวนานกว่า สี่ร้อย ปีแล้วนะคะ สำหรับกระเบื้องเคลือบที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะ เป็นกระเบื้องเคลือบชนิดพิเศษค่ะ ที่ทาง seiko เนี่ยเขาได้ร่วมมือกับคุณฮิโรยุกิฮาชิกุจิ แล้วกระเบื้องเคลือบอันนี้นะคะ เขาก็จะมีความพิเศษ เพราะว่าเป็นกระเบื้องเคลือบที่ถูกพัฒนามาแบบเมื่อไม่นานมานี้ มันจะมีความแข็งแรงมากกว่ากระเบื้องปกติเนี่ยถึง สี่ เท่า แล้วก็มีความยืดหยุ่นมากกว่าปกติทำให้อันนี้มันสามารถมาเป็นหน้าปัดนาฬิกาได้ ในส่วนของดีไซน์ภาพรวมเนี่ยทุกคนก็จะเห็นจากภาพแล้วล่ะว่าเฮ้ยมันมีความคลาสสิก มีความ timeless อาจจะด้วยความที่ว่าตัวเลขของมันด้วยนะมันเป็นเลขโรมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันมีความแบบคลาสสิกแล้วก็ยังแบบดูดีได้ไม่ว่าจะยุคสมัยไหนก็ตาม อีกหนึ่งรายละเอียดนะคะ ในการออกแบบทุกคนจะสังเกตได้จากตรงหลักชั่วโมงเลข สิบสอง ก็คือจะเป็นตัวสีแดงเนาะ อันนี้เนี่ยเขาจะมีรากฐานการออกแบบมาจากแบบนาฬิกาข้อมือเรือนแรกของ seiko ซึ่งก็เป็นนาฬิกาข้อมือเรือนแรกของญี่ปุ่นด้วย อันนี้ก็เหมือนเป็นแบบรายละเอียดแล้วก็เรื่องราวเล็กๆละกันที่ทำให้เรือนนี้มีความพิเศษขึ้นแล้วก็สำหรับ look and feel ของเรือนนี้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเออมันมีความ clean ละแต่ว่ามันเป็นความเนี้ยบ ความ clean ที่ไม่ได้แบบเนี้ยบจนเกินไป มันยังมีความ casual อยู่ทำให้เรือนนี้ถ้าคุณแบบใส่ไปแบบงานแต่งงานแล้วคุณก็ยังสามารถจับเรือนนี้เนี่ยมา match ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยนะคะสำหรับคนที่หานาฬิกาที่ match ได้หลากหลายลุคเนี่ยเรือนนี้ก็แนะนำเลยค่ะ โดย range ราคานะคะก็จะอยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดหมื่น บาท แล้วนี่ก็เป็นนาฬิกาเรือนแรกที่ใหม่เลือกมาสำหรับเจ้าบ่าวค่ะ มาต่อกันที่เรือนที่ สอง กับ Longines Heritage Classic นะคะ โดยเรือนนี้เนี่ยมีการออกแบบแบบ Sector Dial หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้ว Sector Dial คืออะไร Sector Dial นะคะ เป็นการออกแบบแบบ Art Deco ซึ่งได้รับความนิยมมากในปี สามสิบ จะมีการแบ่งโซนวงนอกและวงในที่ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ โดยรุ่นที่เราเลือกมาในวันนี้นะคะ ความพิเศษก็คือเขาได้นำ Longines แบบ Sector Dial ในยุค สามสิบ เนี่ย เอามาทำใหม่โดยปรับเคสให้ใหญ่ขึ้น ใช้ movement ใหม่ แล้วก็ยังคงดีไซน์เดิมอยู่ค่ะ มาเจาะกันที่ดีไซน์ของหน้าปัดของเรือนนี้กันบ้างนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นแบบ Sector Dial เนาะ ซึ่งเขาจะแบ่งโซนโดย finishing ที่แตกต่างกัน โดยโซนนอกเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็น finishing แนวแบบ metallic แล้วก็ sector ด้านในเนี่ยก็จะเป็นแนวสีแบบ ivory เนาะ ก็จะมีความแบบแบ่งโซนด้วยแบบ finishing ที่ชัดเจน มากไปกว่านั้นเนี่ยก็จะมี sub dial ด้วย ซึ่ง sub dial อันนี้นะคะ ก็จะเป็นลายพิเศษแบบ guilloché นั่นเอง ซึ่งถ้าเปรียบเทียบดีไซน์กับของเดิมนะคะ จะเห็นว่าค่อนข้างคล้ายคลึงหรือแบบแทบจะเหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเข็มเนี่ยที่ก็ยังเป็นสีน้ำเงินอยู่นะคะ แล้วก็ตัวฟอนต์ของทั้งตัวเลขแล้วก็โลโก้เนี่ยก็ยังเป็นฟอนต์แบบเดิมด้วย ก็ถือว่าแบบเหมือนกับเอาของเก่ามา modernize ใหม่เลยค่ะ จะบอกว่าเทียบเรือนที่เลือกมาทั้งหมดในวันนี้มายรู้สึกว่าเรือนนี้เป็นเรือนที่เนียบในขณะที่ยังมีความ casual อยู่แบบมากที่สุดแล้ว อาจจะด้วยความที่ตัวเลขด้วยนะคะ ที่แบบฟอนต์ไม่ได้แบบเนียบมาก แล้วก็ลักษณะของการดีไซน์บวกกับสายที่มาพร้อมกับตัวเรือนนี้จะเป็นสายลักษณะของวินเทจก็เลยทำให้เรือนนี้ total look จะมีความแบบ casual ขึ้นมา อาจจะเหมาะกับคุณผู้ชายที่กำลังแบบอาจจะมี micro wedding ที่แบบไม่ได้แบบเนียบมากขนาดนั้น แต่ว่าถ้าใครแบบเอ้ยชอบดีไซน์ของหน้าปัดแบบนี้ แต่อยากได้แบบเนียบกว่านี้ ก็จะแนะนำให้แบบเปลี่ยนสายของสายหนังจระเข้ก็จะทำให้เรือนนี้เนี่ยดูเนียบขึ้นมาขึ้นได้นะคะ โดยราคานะคะก็จะอยู่ใน range ประมาณ เจ็ดหมื่น บาท ถือว่าเหมาะสำหรับคนที่กำลังหานาฬิกาแบบเนี้ยที่ยังมี feel ของความ casual อยู่ค่ะ ขยับเข้าสู่หลักแสนกันบ้างกับแบรนด์ IWC นะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะว่าก่อนที่จะมาเป็นแบรนด์ IWC เนี่ย แต่ก่อนเขามีชื่อเต็มว่า International Watch Company เลย แล้วก็คอลเลกชันที่เราจะเลือกมาพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือ IWC Portugieser หลายๆคนเนี่ยเวลานึกถึงแบบนาฬิกาเจ้าบ่าวหรือนาฬิกาที่จะใส่กับสูทไปงานแต่งงานเนี่ย ก็จะนึกถึงคอลเลกชันนี้เป็นอันดับแรกๆเลย โดยชื่อรุ่น Portugieser เนี่ยมันมีความหมายแล้วก็ relate กับแบบเรื่องราวต้นกำเนิดของเขาที่น่าสนใจเลยนะคะ โดยต้นกำเนิดของคอลเลกชันนี้นะคะ มีมาตั้งแต่ในยุคปลาย สามสิบ เลย เรื่องราวเนี่ยมันเริ่มจากว่ามีชาวโปรตุเกสสองคนมาขอให้แบรนด์ IWC เนี่ยเขาผลิตนาฬิกาที่มีความแม่นยำมาก แม่นยำขนาดแบบเทียบเท่ากับ Marine Chronometer เลย ซึ่งพอในยุคสมัยนั้นเนี่ยเทคโนโลยีหรือวิวัฒนาการมันไม่ได้แบบพัฒนามากเนาะในการที่จะทำให้นาฬิกาข้อมือเนี่ยมีความแม่นยำสูงเนี่ยเขาก็เลยนำ movement หรือกลไกของนาฬิกา Pocket Watch เนี่ยนำมาทำนาฬิกาข้อมือ เลยทำให้นาฬิกา IWC Portugieser เนี่ยมีความแบบใหญ่แล้วก็หนามาก เมื่อเทียบกับนาฬิกาที่ได้รับความนิยมในสมัยนั้นนะ ก็คือรุ่นแรกที่เขาผลิตเนี่ยมีความใหญ่ถึงประมาณ สี่สิบสาม มิลเลย ในขณะที่คนสมัยก่อนอ่ะเขาก็จะนิยมใส่นาฬิกาแบบเรือนเล็กเนาะอยู่ที่ประมาณแบบ สามสิบสาม มิล แบบเรือนที่แล้วก็อยู่ที่ประมาณช่วงนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย สี่สิบสาม มิลถือว่าใหญ่มากๆเลยสำหรับคนสมัยนั้นนะคะ แต่รุ่นที่เราเลือกมาในวันนี้เนี่ยเป็นแบบ IWC Portugieser Automatic สี่สิบ เป็นรุ่นที่มีหน้าปัดขนาด สี่สิบ มิลนะคะ ก็คือไม่ได้อยากให้แบบใหญ่มากจนเกินไปหรือเทอะทะจนเกินไปก็เลยเลือกขนาดนี้มา รุ่นนี้เนี่ยก็คงดีไซน์ของความเป็น IWC Portugieser ที่ค่อนข้างครบถ้วนเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวฟอนต์ตัวเลขที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา มีความบางโค้งมน ตัวเข็มที่เป็นลักษณะแบบ leaf hand แล้วก็ตัวขอบ bezel นะคะที่ค่อนข้างบางบวกกับการที่มาพร้อมกับกระจกทรงโดมแบบ sapphire จะทำให้ลักษณะภาพรวมเนี่ยดูค่อนข้างเป็นเรือนที่มีหน้าปัดใหญ่ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะ เพราะว่าของจริงเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ มิลเท่านั้นเอง รุ่นนี้เนี่ยเขามีหลากหลายวัสดุแล้วก็หลากหลายสีเลย แล้วก็สายเนี่ยก็มีหลากหลายแบบด้วย ก็คือถือว่าสามารถเลือกที่จะ mix and match ได้แบบที่คุณต้องการเลยค่ะ Look and feel ภาพรวมนะ ไม่รู้สึกว่าเรือนเนี้ยมันมีความ clean มีความเนียบ แต่ในขณะเดียวกันมันเป็นความ clean ความเนียบ ไม่ได้หรูจนเกินไป คือมีความหรูนะ แต่ว่ามันมีความแบบมินิมอล มีความชิค โดยส่วนตัวอาจจะรู้สึกอย่างนี้ เพราะว่าด้วยตัวเลขด้วยมั้ง ก็คือตัวเลขของเขาเนี่ยจะมีความแบบโค้งมนมาเลยแบบมีความมินิมอลชิคนิดนึงที่มันติดมากับความหรูนี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่แบบชอบสไตล์นี้แบบมีความหรูแต่ก็มีความแบบชิคมินิมอลอยู่ไหมว่าเรือนนี้ก็ตอบโจทย์เลยค่ะ โดยในส่วนของราคานะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ช่วงประมาณ สองแสน แล้วก็มีขึ้นไปถึงแบบ เจ็ดแสน เลย ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับวัสดุแล้วก็ตัวดีไซน์ที่คุณเลือกค่ะ สำหรับใครที่อยากได้ความ complicate มากขึ้นนะคะ เราก็จะเปลี่ยน feel กันมาแนะนำตัว JLC Ultra Thin Moon กันบ้าง โดย JLC หรือ Jaeger-LeCoultre เนี่ยเขาก็จะมีคอลเลกชันเนาะที่เรียกว่า Master Collection ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของแบบดีไซน์ที่ค่อนข้างเนียบแล้วก็ clean แล้วก็หรูหรา แต่สังเกตได้ว่าเขาจะเลือกใช้แบบหน้าปัดแบบกลมเท่านั้น แล้วก็มีรายละเอียดเล็กๆในหน้าปัดเนี่ยที่ทำให้แบบดู clean มากๆเลย โดยซีรีส์ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือซีรีส์ที่เรียกว่า Ultra Thin และความโดดเด่นของซีรีส์เนี่ยก็คือความบาง แต่ไม่ใช่ความบางธรรมดา คือเป็นความบางที่ต้องมาพร้อมกับ complication ที่พิเศษด้วย ซึ่งโดยปกติเนี่ยเวลามี complication ที่เยอะเนี่ยนาฬิกาก็จะค่อนข้างแบบมี movement ที่ซับซ้อน แล้วก็แบบทำให้ตัวเรือนหนา แต่รุ่นเนี้ยเขาก็คือดีไซน์พิเศษมาให้มีทั้งความ complication แล้วก็มีความบางเบาด้วย อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่ใส่ใจในรายละเอียดเลยค่ะ แล้วรุ่นที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือ Ultra Thin Moon ที่มี Moon Phase ด้วยค่ะ ในส่วนของดีไซน์นะคะ ถ้า zoom in ที่หน้าปัดเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีความ clean ความเนียบมาก ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่ทำให้หลักชั่วโมงเนี่ยเป็นแค่แบบขีดบางๆ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะยังมีความแบบพิเศษอะด้วยความที่ว่าเขามี Moon Phase ก็คือสามารถบอกทั้งวันที่แล้วก็มี Moon Phase ด้วย ถือว่าเป็นเรือนที่มีความเนี้ยบแต่ในขณะเดียวกันก็มีฟังก์ชันลูกเล่นที่มากขึ้นนะคะสำหรับ Look and Feel นะคะ ก็ถือว่าเนียบ clean แล้วก็ทางการเลย ไม่ใช่แค่ตัวดีไซน์ของหน้าปัดนะคะ แต่ว่าความบางของตัวเรือนเนี่ยก็อยู่ที่ เก้า มิลเท่านั้นเอง เลยทำให้อันเนี้ยมันมีความแบบเนียบมากๆ อันเนี้ยไม่รู้สึกว่ามันแบบเหมาะสำหรับคนที่ใส่สูทแบบเจ้าบ่าวหรือว่าเพื่อนเจ้าบ่าวเองเนี่ยก็คือเหมาะมาก เพราะว่าถ้าใครที่แบบใส่ใจในรายละเอียดจริงๆอ่ะมายรู้สึกว่าจะต้องเป็นนาฬิกาที่บางนะที่แบบ match กับสูทได้ดี เพราะว่าสูทที่ดีหรือว่าเสื้อเชิ้ตที่ดีที่เป็นแบบทางการเนี่ยก็คือจะต้องมีแขนเสื้อที่พอดีกับข้อมือ แล้วตัวสูทเนี่ยก็จะแบบไม่ได้แบบใหญ่เทอะทะจนเกินไป เพราะฉะนั้นนาฬิกาต้องบางพอที่จะแบบ สไลด์เข้าออกตัวเสื้อได้อย่างแบบลงตัว โดยในส่วนของราคานะคะ ก็อยู่ในช่วงประมาณ สามแสนห้าหมื่น สำหรับใครที่ใส่ใจในรายละเอียดแล้วก็ชอบความเนียบเนี่ย ไมค์ก็แนะนำเป็นเรือนนี้เลยค่ะ ถ้าเรือนที่แล้วนะคะยัง complicate ไม่พอ ไมค์จะแนะนำเป็นรุ่นที่มาจากแบรนด์ Blancpain เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแบรนด์ก่อนนะคะ แบรนด์ Blancpain เนี่ยคือเป็นแบรนด์นาฬิกาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะ โดยถ้าเรานับสมัยกันเนี่ยก็คือประมาณ สองร้อยแปดสิบ ปีที่แล้ว หรือว่าเป็นยุคสมัยของกรุงศรีอยุธยาเลยทีเดียว โดยคอลเลกชันที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ชื่อคอลเลกชันว่า Villeret ซึ่งชื่อ Villeret เนี่ยมันมาจากชื่อหมู่บ้านในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่เป็นต้นกำเนิดของ Blancpain นั่นเอง และคอลเลกชันนี้นะคะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันมีจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจ ซึ่งในช่วง Quartz Crisis เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยเนาะว่ามันเป็นช่วงที่แบบนาฬิกาควอตซ์เข้ามาด้วยราคาที่ถูกกว่า แล้วก็มีความแม่นยำทำให้นาฬิกา Mechanical หลายๆ แบบแบรนด์เนี่ยค่อนข้างแบบลำบากเนาะเพราะว่าก็จะค่อนข้างขายยากเลย หลายๆ แบรนด์เนี่ยก็ได้มีการปรับตัวไปแบบขายนาฬิกาควอตซ์แต่ว่า Blancpain เนี่ยเขาค่อนข้างชัดเจนว่าฉันจะไม่ผลิตนาฬิกาควอตซ์เพราะฉะนั้นฉันจะผลิตนาฬิกา Mechanical ต่อไป แต่จะทำยังไงให้นาฬิกากลไก Mechanical เนี่ยขายได้ เขาก็เลยต้อง add value โดยเพิ่มความซับซ้อนในกลไกเข้าไป โดยเขานะคะก็เลยต้องพัฒนากลไกขึ้นมาใหม่ ซึ่งก็คือ Caliber หกสามเก้าห้า กลไกนี้เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นเลย มีทั้งสามารถบอกวัน วันที่ เดือน แล้วก็ Moon Phase ด้วย ทำให้อันเนี้ยค่ะเขาก็ปรับตัวแล้วก็ผ่านช่วง Quartz Crisis มาได้ ซึ่งรุ่นที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็ชื่อว่า Villeret Quantime Complete นั่นเอง ชื่อนี้เนี่ยก็คือมาจากฟังก์ชันที่เป็น Complete Calendar ซึ่งมีฟังก์ชันที่เหมือนกันกับ Caliber ที่ถูกพัฒนาใหม่ในสมัยนั้น แล้วก็ยังมีดีไซน์ที่คล้ายคลึงกันมากด้วยค่ะ คล้ายยังไงอย่างแรกเลยนะคะ ถ้าเรามา zoom in ในส่วนของหน้าปัดเนี่ย ตัวเลขก็จะเป็นเลขโรมันเหมือนกัน แล้วก็ด้านบนเนี่ยตรงหลัก สิบสอง คุณก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันสามารถบอกวัน แล้วก็บอกเดือนได้ อีกหนึ่งจุดที่สำคัญนะคะ ก็คือตรง Moon Phase ที่จะเป็นพระจันทร์รูปหน้าคน อันนี้ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของแบบ Blancpain เลยค่ะ และไฮไลท์ของเรือนนี้นะคะ ก็อยู่ที่วิธีการบอกวันที่ค่ะ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีตัวเลขวันที่เนี่ยอยู่วงด้านในนะคะ แล้วก็จะมีเข็มพิเศษเพิ่มขึ้นมาเป็นเข็มสีฟ้าเนี่ยที่จะใช้บอกวันที่ โดยเข็มอันนี้เนี่ยนะคะ ตรงปลายเข็มเขาก็จะมีกรอบที่จะแบบไว้ครอบแบบวันที่ของเลขนั้นๆด้วย ก็จะถือว่าเป็นความพิเศษแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเรือนนี้เลยค่ะ สำหรับ Look and Feel นะคะ ไม่รู้สึกว่ามันเป็นความเนียบที่หรูหราเลย แต่ว่ามันไม่ได้แบบ compromise กับในเรื่องของ complication อะในเรือนที่ผ่านๆมาเราอาจจะรู้สึกว่ามันมีความ clean ความเนียบความสวยงาม แต่ว่า complications ไม่ได้เยอะมากเนาะ ฉะนั้นเนี่ยสำหรับเรือนนี้นะคะ มายจะแนะนำมากๆเลยสำหรับคนที่แบบ ชอบความมี complication ที่ค่อนข้างเยอะ แต่ในขณะเดียวกันก็มองหา dress watch อันนี้ถือว่าเป็นจุดที่แบบ match กันอย่างลงตัวเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของราคาเนี่ยจริงๆมีหลากหลายวัสดุทั้ง steel กับ gold แต่สำหรับ steel ในราคาเริ่มต้นเนี่ยก็จะอยู่ในช่วง สี่แสน บาทค่ะ มาต่อกันที่แบรนด์ที่ถ้าเราพูดถึง dress watch เนี่ยจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยกับแบรนด์ patek philippe ค่ะ โดยคอลเลกชันที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะก็คือ patek philippe calatrava Collection calatrava เนี่ยหลายๆ คนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วในฐานะที่เป็น dress watch line ของ patek philippe ที่โด่งดัง แต่สิ่งที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ก็คือสัญลักษณ์ trademark ที่เรามักจะเห็นเป็นประจำตรงเม็ดมะยม หรือว่ากลไกของ patek philippe เนี่ยก็คือสัญลักษณ์ที่เรียกว่า calatrava Cross โดยสัญลักษณ์นี้นะคะ เขามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากว่าแบบ แปดร้อยห้าสิบ ปีตั้งแต่สมัยปีแบบคศหนึ่งพันหนึ่งร้อย เลย โดยทาง patek philippe เนี่ยนอกจากจะนำสัญลักษณ์มาแกะสลักไว้อยู่ตรงจุดสำคัญของตัวนาฬิกาแล้วนะคะ ก็ยังได้นำชื่อ calatrava เนี่ยมาตั้งเป็นชื่อของคอลเลกชันด้วย แสดงให้เห็นถึงความสำคัญที่เขาให้กับคอลเลกชันนี้ เพราะว่าคอลเลกชันนี้เนี่ยได้นำพา patek philippe แบบประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ และเป็นคอลเลกชันแรก ๆ ที่โด่งดังของเขาเลยค่ะ สำหรับคอลเลกชัน calatrava นะคะ จริงๆเนี่ยมีหลากหลายรุ่นเลย แต่หนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเนี่ยก็คือ Ref สามห้าสองศูนย์ โดยเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะคะ ก็คือตัวขอบ bezel ที่เป็นลักษณะ hobnail ถ้าสังเกต zoom in ดีๆเนี่ยมันคือแบบความ finishing ชั้นเชิงที่แบบสูงมาก ก็คือเหมือนเป็นลักษณะพีระมิดมาเรียงต่อกันเยอะๆเนาะ คือมายรู้สึกว่ามันเป็นการแบบ add รายละเอียดเข้าไปที่แบบน่าสนใจให้กับแบบเรือนที่มันดูเรียบง่ายแต่มันไม่เรียบง่ายซะทีเดียว ซึ่งรุ่นที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือ Ref หกหนึ่งหนึ่งเก้า ที่ออกใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ และยังเป็นรุ่นที่คงดีไซน์คล้ายคลึงเดิมกับขอบ hobnail อันนี้ไว้ด้วยล่ะค่ะ แต่ความพิเศษเนี่ยคือมีการ modernize ขึ้นมาเนาะทำให้ดู modern มากขึ้น อย่างแรกเลยก็คือมีการปรับขนาดหน้าปัดเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นเป็น สามสิบเก้า มิล แล้วก็สิ่งที่ทำให้ดู modern ขึ้นเนี่ยก็คือเป็นการปรับตัวหลักชั่วโมง จากของเดิมเนี่ยที่มีลักษณะเป็นตัวเลขโรมันนะคะทำให้ดูแบบคลาสสิก แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะปรับหลักชั่วโมงให้เป็นแบบขีดขีดเส้นที่แบบเอ่อมีความบางมากขึ้น clean มากขึ้น modern มากขึ้น ซึ่งถ้า zoom in เข้าไปอีกในส่วนของหลักชั่วโมงของเขานะคะ ก็จะเห็นว่ามันมีการเจียระไนแบบทำให้มันดูมีมิติมากขึ้น มีเหลี่ยมมากขึ้น อันนี้เนี่ยก็คือจะโชว์ให้เห็นถึง finishing ที่เป็นความเชี่ยวชาญของ Patek ที่แบบมีความเนียบมากๆเลยค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับวัสดุแล้วก็สี สอง แบบค่ะ แบบแรกเนี่ยจะเป็นจากวัสดุ white gold นะคะ ที่เป็นหน้าปัดสี charcoal gray แล้วก็มี finishing แบบ satin finish เรือนนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับสายหนังสีดำ ส่วนอีกแบบนะคะจะเป็นวัสดุ rose gold ค่ะ ที่มาพร้อมกับหน้าปัดแบบ silvery gray แล้วก็สายเนี่ยจะเป็นสายสีน้ำตาล ก็คือสามารถเลือกสีได้ให้ match กับการแต่งตัวของคุณเลยนะคะ ส่วนของราคานะคะจะอยู่ใน range ประมาณช่วง เก้าแสน บาท สำหรับคนที่เปรียบเทียบราคากับ complication ที่ได้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยราคาเนี่ยมันสูงไปหน่อยหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเรามาดูในส่วนของรายละเอียด แล้วก็ finishing ที่เราได้เนี่ยไม่เชื่อว่าแบบเป็น top of the world หรือว่าแบบแทบจะอยู่อันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วกับแบรนด์ Patek นะ ซึ่งถ้าคุณให้ความสำคัญกับรายละเอียด แล้วก็ finishing ที่เนียบเนี่ยไม่เชื่อว่าเรือนนี้เนี่ยก็ไม่ได้แพงไป แล้วก็น่าจะเป็น wish list ของเจ้าบ่าวหลายๆคนเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะมีเรือนใดเรือนหนึ่งถูกใจคุณไม่มากก็น้อย ไม่ว่าจะเป็นคุณเจ้าบ่าว เพื่อนเจ้าบ่าว หรือว่าคนที่ชอบแต่งตัวเนี้ยบใส่สูทเนี่ยก็เลือกได้เลยนะคะ แล้วก็จริงๆวันนี้เสียดายมากเลยมีหลายเรือนที่ชอบ แต่ว่าไม่ได้เลือกมาเล่าให้ทุกคนฟังกัน ถ้าใครมีเรือนไหนในใจเนี่ยก็สามารถแชร์เพื่อนๆกันไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยไมค์จะกลับมาพร้อมคอนเทนต์อะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ